Vamos a compartirlo en Facebook.
Vamos a
Todo el mundo.
Eso es totalmente gratis.
Con eso ustedes no están apoyando. Imagínense, imagínense.
Miren, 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 miren.
Mira, mira, mira.
Miren.
Mira.
Se quedó. Venga, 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 venga. Venga.
Yo lo voy a atrás, yo no sé.
Qué chulo.
No, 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 no. Ay, ve la vaina ahí, ve la vaina ahí. Allá atrás, allá atrás, allá. Mira, está por ahí. Ay.
No, no, espérate.
¡Ay! ¡Ay!
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสยองซะไม่มีกับช่วงเล่าเรื่องผีแบบมีคลิป ซึ่งคลิปนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเริ่มต้นจาก TikToker รายหนึ่งนะครับ ซึ่งลงคลิปผีลงไปแล้ว เสร็จปั๊บพอมันไวรัลมียูทูบเบอร์นะครับ ก็ตามไปถ่ายคลิป มันจะเป็นยังไง ไปคลิปต่อไปนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของคุณคาลอส ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมคุณพี่คาลอสเนี่ยแกถึงได้ย้ายมาอยู่ในบ้านหลังนี้ ก็ไม่แน่ว่าบ้านเช่าหลังนี้อาจจะราคาถูก หรือว่ามันอาจจะเป็นบ้านญาติของเขาที่ตกทอดมาถึงเขา แต่ที่แน่ๆคือเขาย้ายมาอยู่ท่ามกลางสุสาน ซึ่งเขาก็เจอเรื่องแปลกๆไม่เว้นแต่ละมื้อแต่ละเดย์ทั้งตอนกลางคืน
Mi gente, miren, miren ahí. Miren lo que acabo de captar. Miren, ahí. ¿Vieron lo que salió de ahí? Miren. Esos son... ¡Wow! Mi gente, miren, se están comiendo. Oh, señor. Que si me le acerco más, puede ser que se vayan. Miren, se metieron para la tumba. Ahí, miren.
และก็ตอนกลางวัน
Bien, bien, vecinos.
อันนี้น่าจะเป็นคนมาเยี่ยมหลุมศพนะ และแน่นอนว่านี่มันคือสุสาน เขาจึงเจอเรื่องแปลกๆ โดยที่เขาเองก็ไม่เข้าใจ
Mi gente, miren, me encuentro en mi casa. Miren, miren que no hay absolutamente nada. Y me encuentro como medio raro. No sé qué es lo que está pasando. Pero en verdad, en verdad, no sé qué es lo que está pasando, mi gente, en mi casa hoy.
Miren, señores, miren. Me siento como que no sé, como que hay algo raro en mi habitación hoy. Por favor, necesito que me ayuden. Hoy sí. Hoy siento esto. Miren, estoy solo en mi casa. Miren, estoy solo en mi casa, papá Dios. Y siento como que se mueve toda la cosa. Oh, Dios mío, se apagó la luz.
และถ้าเป็นผม หรืออาจจะเป็นท่านผู้ชมหลายๆคนนั้น ถ้ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไง แน่นอนถ้าเป็นผม ผมย้ายออกชัวร์ๆแต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างทำให้คุณคาลอสนั้น อาศัยอยู่ที่นี่ต่อไป คือผมพยายามหาเหตุผลแล้วนะครับ แต่มันเป็นคลิป TikTok อ่ะมัน1 นาทีอ่ะผมเลื่อนดูจนปวดนิ้วอ่ะก็ไม่เจอนะครับ ว่าสาเหตุที่พี่แกเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ เพราะอะไรก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ไม่แน่ว่ามันอาจจะราคาถูกมาก หรืออาจจะเป็นของสืบทอดจากพวกญาติๆของเขา แต่ถ้าว่าไม่นานนะครับ หลังจากที่ลงคลิปพวกนี้ใน TikTok แล้วนะครับ แล้วมันเป็นไวรัลก็มียูทูบเบอร์นามว่าคริสตินเบย์ซึ่งก็เป็น YouTube สายวาไรตี้นะครับคล้ายๆผมนี่แหละ และหนึ่งในนั้นนะครับมันก็คือเรื่องผีคุณคริสตินเนี่ยก็ได้เดินทางนะครับมาถ่ายคลิปที่โดมินิกันในบ้านของคุณคาลอสนั่นเอง เพื่อที่ว่าจะได้คอนเทนต์และอาจจะได้ทำการถ่ายติดผีได้จริงๆ และเขาก็ได้สมใจอยาก
En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. ¿Y qué fue?
¿Eh? ¿Tú viste?
Mi gente, no me he empezado el en vivo.
แต่หลังจากนั้นนะครับ แทนที่คุณคริสตินจะถอดใจและก็พาทีมงานกลับบ้าน พวกเขาก็อยากที่จะไปสำรวจภายในสุสานต่อ
Eso que está encaramado allá arriba, manito.
¿Qué es esa vaina?
¿Lo ven?
¿Qué es eso? Carlos, pero... No, Carlos, yo creo que es una gente.
¿Eh?
Tú estás relajando.
Gente.
Ven, préstame, ven, déjame enfocar eso. Pásame para acá, pásame para acá. Tú tienes una gente, Carlos, ¿cómo va a ser?
ไอ้ที่เราเห็นนะครับ ในตอนแรกผมก็คิดว่า prop นั่นแหละ แต่ ทุกคนดูเหมือนไม่ตกใจเลย นี่อาจจะเป็นหนึ่งในทีมงานของคุณคริสตินก็เป็นได้ แต่พอดูดีๆแล้วนะครับ สเกลมันไม่ใช่ ระดับนี้ผมว่าตัวมันค่อนข้างจะใหญ่มาก ถ้าบ้านเราเห็นก็ คงจะคิดว่าเป็นเปรตนะครับ แต่ถ้าว่าหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปสำรวจสุสานเรื่อยๆ และก็เจออะไรแปลกๆหลายๆครั้ง
Vamos a compartirlo en Facebook.
Vamos a compartirlo, eso es totalmente gratis.
Todo el mundo. Con eso ustedes no están apoyando. Imagínense, imagínense.
Miren, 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 miren.
Mira, mira, mira.
Míralo ahí. Miren.
Mira.
Se quedó. Vengan, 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 vengan.
Yo lo voy a atrás, yo no sé.
La sangre de Cristo tiene poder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 . En nombre de Jesucristo, mi gente, estamos protegidos. Déjame decirle algo. Ven, dale para acá, para acá, dale para acá, pégate de mí. Que Carlos tiene un chin de valor. ¿Ustedes recuerdan que yo me clavé casi un clavo o una varilla?
แต่ด้วยความที่มากันหลายคนนะครับ ในตอนแรก การสำรวจสุสานเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนเป็นเรื่องสนุก พวกเขาหัวเราะเฮฮา เจออะไรแปลกๆก็พากันวิ่งหนี แล้วก็พากันหัวเราะ
Oye, vámonos de aquí.
Pero no se separen, no me dejen solo. Espérate. Pero te ¿qué? ¿Y para dónde que van? Pero que se desorientan toditos. Péguense, péguense, ven, manín, ven, pégate, ven. Ven. Ay.
¿Dónde está el pasillo? No, yo me voy de aquí.
Ven para acá, pégate para acá, ven, pégate para acá, ven.
จนพวกเขาได้ไปงัดประตูในสุสานแห่งหนึ่ง
Pero manín, tú estás asustado, agárralo tú también. El diablo.
Es un sótano, mi gente. Mire,
Ah, que es un sótano. Para enterrar muertos, mi gente. Miren, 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 bóveda ahí, miren. Es un sótano.
Hay que tirar esto.
¿A los cuantos likes ustedes van a meternos ahí? Yo me tiro si ustedes me dicen que me tire. Vamos a meternos.
¿Tú?
Claro que sí, yo me tiro.
Hasta yo me meto. ¿Y cómo ustedes van a salir?
Miren, miren. Mire, esos son tumbas, eso es un túnel que hay ahí con pila de tumbas.
¿Por dónde van a salir?
¿Y por dónde uno se mete por aquí?
¿Cómo van a salir?
Ay, mira, mira, mira. Mira, mira, mira cómo anda ahí la cacata gigante, mira. Mira la cacata gigante que hay.
No, porque la entrada
Nos tiramos, mi gente, nos tiramos por aquí, si ustedes me dicen.
de eso, tengo
Vayan compartiendo, vayan compartiendo, vamos a inventar.
ซึ่งไม่แน่ว่า มัน อาจจะตามพวกเขามาก็เป็นได้ และคราวนี้ทั้งกรีดแตกทั้งพากันวิ่งหนี
Mira cómo se agacha, mira. Mira, mira.
Mira, mira, mira. ¿Qué es eso?
Se ve, se ve. Mira. Ay, chulo.
No, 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 no. ¡Ay! ¡Ve la vaina ahí, ve la vaina ahí! Allá atrás, allá atrás, allá. Mira, está por ahí. Ay.
No, no, espérate.
เฮ้ย
ผมเองก็คิดว่ามันน่าจะจัดฉากนะ แต่ทว่าพวกเขาก็กำลังไลฟ์สดอยู่ ซึ่งถ้าจัดฉากจริงนั้น ผมก็อยากรู้เลยว่าพวกเขานั้นวางแผนกันมากี่วัน setting ฉากไว้กี่ที่ ให้คนประจำที่ไว้กี่จุด ทำไมมันออกมาได้แบบ นะแบบนี้แหละ ท่านผู้ชมล่ะคิดยังไง คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับผม ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงดีฮะ แต่ผมสรุปไว้ในคลิปแล้วล่ะท่านผู้ชมล่ะคิดยังไง คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเจ